ออกเดทกันแล้ว เปิดนาทีต่ายและทิมทำหน้าที่พ่อแม่ พาน้องพิพิมทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา เป็นอีกหนึ่งสาวฮอตตอนนี้มีคนจับตาเรื่องความรักกันทั้งประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับต่าย ชุติมา ล่าสุดต่ายได้ไปออกรายการซุปตาพาตะลุย นิกกี้ซึ่งเป็นพิธีกรได้ถามต่ายกลางรายการว่ามีผู้ชายคุกเข่าขอพี่แต่งงานแล้วหรอต่ายตอบว่าปีที่แล้วมีผู้ชายคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว เราไม่ได้เซเยสตอนนั้นเราบอกให้ดูๆกันไปก่อนคบกันมาหลายปีแล้วตอนนั้นบอกขอดูก่อนถ้าคนขอแต่งงานก็คือตกลงไปเลยค่ะทุกคน ที่ตอนนั้นไม่ตกลงเพราะว่าไม่แน่ใจ รู้สึกว่าครั้งที่สองมันต้องชัวร์ก็แค่นั้นเอง เป็นคนนอกวงการ โตกว่าทุกวันนี้เขายังอยู่ในชีวิตเรานะ เราอยากขอโทษที่ตอนนั้นงอแงอะไรแบบนี้ จะร้องไห้นะ ต้องแต่งหน้าใหม่นะและล่าสุดเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักสุดๆ และทำเพื่อลูกสาวจริงๆ เมื่อล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้แชร์คลิปโมเมนต์ระหว่างนักแสดงสาวต่าย ชุติมา และทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล และว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 พาน้องพิพิมลูกสาวมาทานอาหารที่ร้านอาหาร และมีการถ่ายภาพเซลฟี่ด้วยกัน 3 คนพ่อแม่ลูก และช็อตสุดท้าย ต่ายได้เดินมาส่งน้องพิพิม เดินแยกลงบันไดเลื่อนไปกับคุณพ่อ หลังคลิปได้ถูกเผยแพร่ออกไป ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆ ดีใจที่ได้เห็นภาพโมเมนต์อบอุ่นของครอบครัว งานนี้แฟนๆเองแห่แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียว